หนักสองตัน หน้าตักแปดสิบนิ้ว
สอง อ่าโอเค
นะ
อ่า
ช้าช้า
เอา ขอ อ่าขอแรงกำลังเนาะ ถ้ากำลังไปเอา อ่าที่อยู่ข้างหน้าระวังล้อ อ่า ช้าช้า ด้านหน้าระวังนะ อ่า อ่า ช้าช้าเอา ช้าช้านะอ่าใจเย็นๆอ่าอ้าว ช้าช้า อ่า อ่าโอเค เอาไฟไม่เป็นไรอ่าช้าช้าค่อยๆดึงไป อ่าค่อยๆดึงไป อ้าว ลงค่อยๆอ้าวนี่แหละสามัคคีคือพลัง
ญาติโยมที่มาสวดมนต์ประจำนะ เอ่อให้ว่า ชัยมงคลคาถา นะ นะวันนี้เป็นฤกษ์ดีเป็นอุดมมงคลฤกษ์มงคลฤกษ์ เป็นฤกษ์ดียามดี
เตรียมเพื่อที่จะยก องค์ พระพุทธปฐมอุดมปัญญา นะ ยกก็คือทำให้สูง นะฉะนั้น ด้วย จิตใจที่เราได้มาสร้าง ได้มาหล่อ พระพุทธองค์พระองค์พระพุทธปฐมอุดมปัญญา นะจะได้ไปประดิษฐาน อยู่ที่ สำนักสงฆ์วัดหนองถั่วแปง นะ พร้อมนะ ตอนนี้พร้อมแล้วจ้ะ
เอาเอาให้ดังทะลุไปถึงสวรรค์ชั้นที่หกไหม ยันโต
โต โม ทิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโน
เอ
วังตวังวิชโยโห อิชยาตุชยมังคะเล
อปารา
จิตปะลังเกสิเสปะตวิโปภะเรอภิเสเกสัพพพุทธ นังอาคาปะโตปะโมทติสุนัขตัง
สุมา
นาลังสุปปะตังโกอุ ติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิต พระมจาริสุปทากินังกายกรรมัง
กัมมัง
ปทากินังปทากินังมโนกัมมังปฏิทิเตปทา
กินา
ปทากินานิกาตวานะลปันตเท ปทากิเน
ชยันโต
โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัต
ตโน
เทวังตมังวิชโย
โหหิ
ชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก
สี
ปทวิปคะเรอภิ
เส
เทสัพพุทธานัง
อังคาปัต
โตปโมทติสุนังกาทังสุมังคลังสุปา
ปั
ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิ
ทัง
กินังปทากินังมโนกัมมัง
ปฏิ
อิเตปทากินาปทากินานิกตวา
นาลาปันต
เท
ปทา
กิเน
อีกจบหนึ่งให้ครบสามจบชยันโตโพ
ธิยาโมเลสักยานัง